ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อ Sofirn นะครับ รุ่น C8L นะครับ ตัวนี้ก็มากับพร้อมกับหลอด ที่เป็นรุ่น เอ่อ เอ็กซ์ เอช พี ห้าสิบ ดี High นะครับ เอ็กซ์ เอช พี ห้าสิบ ดี High นะ จะเป็นหลอดหน้าตัดเรียบๆแบบนี้นะครับ เอ็กซ์ เอช พี ห้าสิบ ดี High ก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็สเปคของเจ้าไฟฉายตัวนี้นะครับ ที่มาจากโรงงานนะครับ เป็น สามพันหนึ่งร้อย ลูเมนนะครับ ระยะการพุ่งของแสงน่าจะอยู่ประมาณ ห้าร้อย ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ เมตรหรือเปล่า ถ้าผมจำสเปคไม่ผิดนะ น่าจะประมาณ ห้าร้อยสามสิบ เมตรนะครับ ประมาณ ห้าร้อย กว่าเมตรนั่นแหละ นะ ผมก็จำสเปคไฟฉายไม่ค่อยได้นะ เพราะว่ามันเยอะมากหลายรุ่นนะครับ ก็อันนี้นะครับ ก็ลูกค้าก็ส่งมาโมนะครับ โมใหม่นะ ก็ตอนเนี้ยค่าความสว่างอยู่ที่ สามพันแปดร้อย ลูเมนนะครับ สามพันแปดร้อย ลูเมนนะ ก็ เอ่อ เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะผมจะรีวิวนะ ผมขอเตือนไว้ก่อนพวก ไฟฉายโมนะครับ เอ่อ ไฟมาไฟฉายโมรุ่นต่างๆนะคะ ที่ก่อนจะเล่นนะครับ ก็เวลาเล่นนะ ระดับแสงเนี่ยจะแรงขึ้นในทุกระดับแสงทุกสเต็ปแสงนะครับ โมโมเพิ่มกระแสแล้วนะครับ ค่าความสว่างจะสว่างขึ้นทุกสเต็ปแสงเลย นะ เวลาเล่นก็หรือใช้งานนานๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดจนสุดนะครับ ถ้าเปิดสุดก็คือมันจะร้อนมากร้อนเร็วนะและทำให้เรา ใช้งานไม่ได้นานนะครับ ไม่วงจรก็หลอดจะไหม้ก่อนนะ เพราะว่าความร้อนมันเยอะนะครับ ความร้อนมันเยอะมากเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวขอมารีวิวก่อนนะ อ่ะ ลองรีวิวดูทุกระดับแสงนะครับ อันนี้เป็นโหมดหนึ่งนะครับ โหมดหนึ่งนะ โหมดหนึ่งน่าจะสว่างดูจากด้วยสายตานะครับ ประมาณสามลูเมนเข้าไปแล้ว นะ ส่องอย่างนี้ก็เห็นนะครับ ส่องอย่างนี้ก็ยังเห็น นี่คือโหมดหนึ่ง นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูระดับแสงกัน อันนี้มี เอ่อ ถ้ากดไล่สเต็ปนะครับ จะมีสี่ระดับ นะ อันนี้โหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะเราก็วนกลับมาที่โล แล้วก็ถ้าจะเข้าโหมดเทอร์โบนะครับ ต้อง double click นะครับ อันนี้อยู่โหมดไหนก็ได้นะ double click ได้เลยนะครับ double click อ่ะ มันก็เข้าเทอร์โบเลยนะครับ อันนี้ส่องขึ้นหลังคาบ้านนะครับ สว่างโล่เลย double click นี่นะครับ หลังคาบ้านผมก็สูงประมาณ เจ็ดแปด เมตรนะครับ อันนี้ระยะสะท้อนลงมานะ double click นะครับ นี่สว่างโล่เลยนะครับ ทำให้เห็นสภาพรถได้เลยนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องเปิดจนสุดนะ เนี่ยผมแค่เปิดเทอร์โบแป๊บเดียวก็รู้สึกว่าร้อนแล้วนะครับ เวลาถ้าใช้งานต่อเนื่องนะครับ เปิดระดับสามก็เพียงพอแล้วอะเหลือๆนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมลองทดสอบแสงให้ดูจากเสาไฟหน้าบ้านนะครับ เล่นสู้กับเสาไฟหน้าบ้านเลยนะครับ วันนี้ตอนเย็นฝนเพิ่งจะตกไปนะ ฝนเพิ่งจะตกไปเลย เดี๋ยวผมขอมอไซค์ผ่านแป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูมอไซค์ผ่านแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเปิดแสงไฟฉายแล้วเดี๋ยวเขาจะตกใจ แวะถามอีก พอดีไม่ต้องรีวิวกันนะครับ โอเคครับ ก็อ่ะดูโหมดหนึ่ง อันนี้คือโหมดหนึ่งนะครับ อันนี้ส่องระยะไกลๆนะ โหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เทอร์โบนะครับ นี่ก็อยู่ประมาณ สามพันแปดร้อย ลูเมนนะ อยากให้เห็นลำแสงชัดๆนะครับ หาที่มืดๆเล่นนะครับ จะเห็นเข้มแน่นอนนะ โอเค เดี๋ยวมาลองทดสอบระยะแสงนะครับ ตามสเปคโรงงานระบุไว้ที่ระยะแสงพุ่งนะครับ สามร้อย เออ ห้าร้อยกว่าเมตรนะครับ ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ เมตรหรือไงไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมจะส่องไปที่เสาไฟประภาคารนะครับ นี่นะ เห็นไหม ไฟกระพริบกระพริบไกลๆนะครับ เลนส์กล้องโฟกัสไม่ค่อยได้ นี่นะครับ เสาไฟที่กระพริบอยู่นี่ระยะแสงประมาณ สี่ร้อย กว่าเมตรนะครับ อ่ะ เปิด เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าเทอร์โบ นี่เทอร์โบ อ่ะ นี่นะครับ สี่ร้อย กว่าเมตรเนี่ย เห็นนะ นี่นะครับ ระยะสะท้อนแสงสะท้อนกลับมานะครับ ให้ก็เห็นเป็นรูปเสาไฟประภาคารนะครับ ถ้า ห้าร้อย กว่าเมตรนะ ผมคิดว่าระยะการส่องของมันเนี่ย น่าจะเป็นเสาไฟแสง เอ่อ สะท้อนจากตึกหรืออะไรสักอย่างนะครับ ถ้าจะเห็นแบบชัดๆนะ ห้าร้อยห้า ตามสเปคโรงงาน ห้าร้อยสามสิบ เมตรเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเห็นชัดกว่านี้นะ โอเคครับ ก็อันนี้ผมเป็นการทดสอบให้ดูคร่าวๆนะครับว่า เอ่อ โมไฟฉายแล้วจะได้แสงแนวไหนนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยที่ เอ่อ ระยะอาจจะพุ่งน้อยลงนะครับ อ่ะ ดูสาเหตุกันเลย เพราะด้วยว่าโคมมันเป็นโคมผิวส้มนะครับ ไม่ใช่โคมผิวเรียบนะ ถ้าเป็นโคมผิวเรียบระยะแสงก็จะพุ่งมากขึ้นกว่านี้นะครับ ตัวเนี้ยมันทำให้เกิดแสงกว้างออกไปอีกนะครับ เกลี่ยแสงให้กว้างนะครับ เป็นโคมผิวส้มแบบนี้นะครับ แสงเลยมันจะออกแนวกว้างๆไปด้วยนะ แต่ถ้าเป็นโคมผิวเรียบนะครับ ถ้าเป็นโคมผิวเรียบผมคิดว่าระยะแสงน่าจะพุ่งได้ดีกว่านี้นะครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปแต่ เอ่อ รีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็พี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ช่างยินดีให้บริการนะครับ ก็หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า ก็ได้นะครับ ช่างมินนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ โอเคครับ ฝากไปด้วยนะครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟายไฟฉายแรงสูง บายช่างมิ้นครับ สวัสดีครับ